ามชั้นเอาหมูสามชั้นหนังไม่มี หนังติดมันไม่มีเอาหมูสามชั้นเลย ลาวหนุ่ม ทำยังไงสูตร สูตรไหนอะเนี่ย เสด็จน้ำเนี่ย ต้มมาเอาส้มสายชูใส่ เอ๊ะเอ๊ะ ส้มสายชูใส่แช่ โอ้เยอะไปเปล่า จะได้ฟูๆอ่ะ แช่ส้มสายชู แล้ว
แล้วก็เกลือ
เกลือนิดหน่อย
หมักทิ้งไว้สองนาที
หมักไว้ก่อนนะ สูตรไหนก็ไม่สูตรไหน เกลือนิดหน่อยเกลือ นิดหน่อยไม่เยอะ ไปอีก
ให้มันนัวนะ
มันต้องให้คนให้มันทั่วทั่วกันนะ
ใช่ หมักไว้สองนาที
แล้วก็ไปรวนเนี่ยหมักแป๊บหนึ่ง จับเวลายังจะสองนาทียัง
ก็ยังไปต้มต่อดิ ต้ม
ต้มเรียบร้อยแล้ว
ก็เอาไปต้มแล้วก็ใส่ต้มใส่ชูแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็รอให้มันน้ำมันมันออกเอง
นี่กันนั่นแหละแล้วก็ไปใส่กระทะ เอาใส่กระทะไปอ่า เอากระทะมา
แล้วเอามาคนละหมู
เอ้าก็คนอย่างนี้แล้วก็ไป ทำสูตรเขาแล้วไง
ไม่สูตรเขาไม่สูตรคนไหน
ไม่รู้สูตรไหนก็ไม่รู้ นะ แล้วก็ไปคนเปิดไฟแล้วน้ำมันใส่นิดหน่อยไม่ต้องใส่ก็ได้นิดมันใช่ไหม ไป
มันต้องปอกด้วย
ไปกัน
มีด้วยน้ำด้วยไม่ใส่
หมุนเลย ไปไปค้าง หยิบไหนไม่รู้ น้ำมันนิดหน่อยอ่ะ ไม่ จะได้ไม่ติดกระทะหน่อยเขา นิดหน่อย น้ำนิดหน่อย ใส่น้ำนิดหน่อย เดี๋ยวมันก็พดเอง กำลังคั่วหมูค่ะ คั่วหมู เอาไปคลุก บ่าย
ไฟมาตรง
มันจะตรงนี่ไง
มีคนดี
ตั้งใส่คุมันจะไปตรงนี่ไงมันก็ หงายเงือบวะ ขอบคุณค่ะที่มารับชมค่ะวันนี้จะทำแคบหมู สูตรไหนก็ไม่รู้ค่ะทำเอง ทำไม่เป็น จะทำแคบหมูค่ะ ใส่ส้ม คั่วไปเรื่อยๆ วันนี้จะมาทำแคบหมูนะคะ ทำเป็นหรือเปล่า ลองดูค่ะ สูตรครั้งทำครั้งแรกค่ะ อยู่ใน ยูทูบค่ะลอง จะเป็นหรือเปล่าตอนใหญ่เกินหรือเปล่าไม่รู้ค่ะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะใครทำเป็นค่ะขอบคุณค่ะ มันจะเป็นหรือเปล่า อยากกินแคบหมูทำเอง ก็คั่วไปเรื่อยใช่ไหม ให้น้ำมันมาออกอ่ะ เหมือนกำลังจะเดือด กำลังเดือด
ดูก็ ดูทีหลัง ต้อง
เค้กซักเสื้อนักเรียนอย่างเค้ก แล้วทำไมไม่ซัก กว่าจะทำเสร็จก็นาน กว่าจะคั่วน้ำมันได้ใช่ไหม คั่วจนน้ำมันมันออก น้ำมันหรือมันน้ำ จะได้กินง่ายหรือเปล่า กดจะนั้นมาทอดอีก ที่จะมาทำค่ำ หกโมงหก ไฟมันอ่อนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไลฟ์แม่ตอนทอด ตอนทอดให้ไลฟ์แม่ทอด มีคนมาดู ไม่บอก ใส่ไลฟ์แม่ตอนทอดเลย หัวน้ำมันออก น้ำมันออกหน่อย คนคน
เริ่ม เริ่มแห้ง
คั่วน้ำมันออกมันแห้ง คั่วแห้งน้ำมันออก ทำสูตรไหนไม่ดูฮะ แห้งน้ำมันไม่มีอ่ะ มีน้ำมันว่า
อืมค่อยๆออก อืม น้ำมัน
ขอบคุณนะคะที่มารับชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ วันนี้มาทำแคบหมูค่ะไม่รู้จะเป็นหรือเปล่านะคะ ลูกๆอยากกินแคบหมูฝีมือแม่ เออลูกชายบอกไม่อร่อยยังไม่ได้กินเลยค่ะ บอกไม่อร่อยแล้ว เราต้องคั่วให้น้ำมันมันออกก่อนนะคะเดี๋ยวก็ไปพักใส่ตู้เย็น คั่วๆนิดนึงเอาไปใส่ตู้เย็นให้ มันออก ให้น้ำมันมันออกสักหน่อยนะ น้ำมันไม่ออกไฟแรงน้ำมันไม่ออกหรอ จะไหม้หม้อก่อนนะ คนคนคนปิดหม้อแล้วปิดหม้อแล้ว ติดหม้อกระทะเลย
ต้องคนไม่บ่อย
กระเด็นพุดวัดพุดวัดไฟแรงเกิน เลยเลย พอก่อนนะพอ เดี๋ยวเราจัดการด้วยที่กี่นาที นานเกิน ไม่ชั่วโมง ลดลงในนี่ อยู่ ทำไมมันแตกอ่ะ กว่าจะได้กินนานนะ น้ำมันเทใส่อีก
โอ้น้ำมันเยอะแล้ว
อ๋อมันไม่เยอะ มันติดกระทะเนาะใส่น้ำมันอีกหน่อย ตอนใหญ่เกินไปหรือเปล่า ตอนตอนเล็กๆใหญ่ไป
อืม
อะไร นานเกินไปนะ ตอน ไม่ตอนทอด ขอบคุณค่ะที่มารับชม หน้าพบกันใหม่นะคะก็จะเสร็จ เดี๋ยวหนูทอดเสร็จแล้วจะเอา ลงคลิปให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะที่มารับชมกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณอีดี อีหลอที่มาเบิ่งหนูเด้อ หนูคือโตใหญ่แท้